แต่ทำไมตอนเราแต่งหน้าออกมา ใต้ตาดำฝ้ามันดูไม่มีเลยอะเพราะอะไรรู้ปะเพราะคอนซีลเลอร์แท่งละไม่เกิน 200 Dr.Pong คือคุณภาพคือดีมาก ไม่ต่างกับคอนซีลเลอร์ที่แพมใช้แท่งละเป็นพันเลย มีประมาณ 3 สีแพมเป็นผิวโทนเหลืองนะเบอร์ 02 นะ ดูนะ รอยจุดด่างดำรอยสิวจะกลบให้หมดเลย คือการแต่งหน้าถ้าไม่มีคอนซีลเลอร์นี่มันไม่ได้นะหน้าเราจึงไม่สุด คือหน้าเรามันยังมีรอยสิวรอยแผลเป็น คือแพมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าทุกอย่างคือเราต้องลองใช้ดูก่อนนำเสนอให้ทุกคนได้ดูว่ามันไม่เป็นคราบด้วยว่าแพมใช้ไปบินมาแล้ว ลองแบบเป็น 10 ชั่วโมงมาแล้วนะปกปิดเรื่องสิวได้ โดยเฉพาะด้วยแล้ว Dr.Pong อะแพมก็มั่นใจอยู่แล้วเขาดังมากเลยในออนไลน์มันจะ crack ไหมนะดูนะ ดูดิ ไม่เยินด้วยจุดด่างดำใต้ตาดำก็ไม่มีหมองคล้ำเด็ดขาดแล้วถ้าใครกลัวใช้คอนซีลเลอร์แล้วเป็นสิว ไม่ต้องกลัวเป็นสิวเพราะเขามีการพิสูจน์มาแล้ว ใครเคยลองใช้แล้วชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันหน่อย แต่ส่วนตัวสำหรับแพมอะชอบชอบ แล้วแพมใช้มาหลายรอบแล้วแหละใช้เองจริงๆ แล้วก็ no spon ด้วย กดตะกร้าตามเลยอันนี้เลย